ชื่อเรื่อง รักในรอยทราย ท่ามกลางทะเลทรายที่กว้างใหญ่และเงียบสงบในประเทศโมร็อกโกมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าอักบาซึ่งเป็นที่พักพิงของนักท่องเที่ยวและผู้เดินทางผ่านทะเลทรายอาเลียสาวน้อยที่เกิดและเติบโตในหมู่บ้านนี้เธอมีความฝันอยากจะเห็นโลกภายนอกและออกไปผจญภัยในที่ใหม่ๆวันหนึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวจากยุโรปได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านของอาเลียหนึ่งในนั้นคือเดวิดชายหนุ่มผู้มีความหลงใหลในการถ่ายภาพเขาเดินทางมาที่นี่เพื่อเก็บภาพความงดงามของทะเลทรายและวิถีชีวิตของผู้คนในหมู่บ้าน อาเลียถูกเลือกให้เป็นไกด์นำทางสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวนี้และเธอก็ได้พบกับเดวิดในระหว่างการเดินทางทั้งคู่เริ่มต้นด้วยการพูดคุยกันเรื่องธรรมชาติและวัฒนธรรมของโมร็อกโกเดวิดชื่นชมในความรู้และความหลงใหลในบ้านเกิดของอาเลียในขณะที่อาเลียรู้สึกประทับใจในความตั้งใจและความอ่อนโยนของเดวิด ระหว่างการเดินทางผ่านทะเลทรายอาเลียและเดวิดต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆทั้งพายุทรายและความร้อนของแดดะแต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาและสนับสนุนกันและกันความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นความรักที่ลึกซึ้ง เมื่อการเดินทางสิ้นสุดลงเดวิดต้องกลับไปยุโรปแต่เขาสัญญาว่าจะกลับมาหาอาเลียอีกครั้งและเชิญเธอให้ไปเยี่ยมชมบ้านเกิดของเขาในยุโรปอาเลียรู้สึกขัดแย้งในใจเพราะเธอรักบ้านเกิดของเธอแต่ก็ต้องการที่จะตามฝันของเธอ ในที่สุดอาเลียตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อพบกับเดวิดที่ยุโรปพวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกันและสร้างความทรงจำใหม่ๆที่สวยงามอาเลียได้เห็นโลกภายนอกตามที่เธอฝันไว้และเธอได้รู้ว่าความรักและการผจญภัยสามารถทำให้ชีวิตมีความหมายและน่าจดจำมากขึ้น